สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งนะคะพี่น้องเห็นข่าวว่าหยังตีว่าแม่เด็กไอ้น้อยที่เด็กแว่นน่ะ ที่ตุยน่ะ ออกมาเรียกร้องค่าเสียหายจากพยบติ มื้อนี้มีคนแชร์คลิปมาหลายแห่ง ซึ่ง ลูกเพิ่นน่ะเป็นเด็กแว่นนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการซ้ำเติมไอ้ผู้ที่แบบว่าสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะแต่ย้อนกลับไปดูความเป็นจริง ลูกคุณออกมาแว้น แล้วลูกคุณเป็นคนชนเขาแล้วจะมาเรียกร้องอะไร เขาฟ้องเอาคืนนั่น นักอยู่เด้อยายเออ ลูกเจ้าผิดกฎหมาย ใบขับขี่นู่นนั่นนี่มีหรือเปล่าเหรอมาแว่นเป็นแก๊งมอไซค์นั่นจ้า เออ เอาสมองส่วนไหนมาคิดมาเรียกร้อง4 ล้านไปดูคลิป อันนี้นะสิเป็นคลิปของไอ้ บอสโจสาวหน่อยหรือเปล่าหรือว่าของไอ้นาสิเป็นคนไอ้นี่แหละค่ะ วันนั้นเป็นวันปิดกล้องกองตะถ่ายคายอ้อนะคะ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปแสดงต่อบัดนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเด็กน้อยขี่รถตำขี่รถไปตำรถผู้ใหญ่บ้านบอสโจเฝ้ามาให้กำลังใจคำนี้เลยจ้า คนดีเทวดาเพิ่นเบิงอยู่เทวดาเพิ่นเห็นเนาะคำพ่อใหญ่โจเว้าเลย เออ เพราะฉะนั้นหลายคนออกมาปกป้องเพราะฉะนั้นอันคุณแม่คะ ก่อนคุณแม่สิหยังคุณแม่ต้องคิดกันเด้อ เออ นะคะ จะมาเรียกร้องเอาอะไร เข้าใจว่าเสียใจ เข้าใจว่าคุณเสียใจนะคะ แต่คุณก็ต้องดูหลักเหตุผลและความเป็นจริงด้วย เขาไม่ได้ไปก่อเหตุ แต่ลูกคุณแม่เนี่ยเป็นคนออกมาก่อเหตุ ไปเบิ่งคลิปกันค่ะขอเอามาคลิปมาให้เต็มๆจากพ่อใหญ่โจนะคะ ขออนุญาตพ่อใหญ่โจนะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูคลิปค่ะ ไปดูคลิปค่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ยน้องชายไอ้มาเด้อ
มาเด้อครับ
มาเด้อขวัญ
มาจากกล่องมาดิ
แมนแมน เพิ่งเลิกกอง ตกใจได้เห็นเด้ง
มันจะลงจากโตนหาเนาะกินหนาสิเมื่อเขาหมู่บ้าน บันเนียน
เป็นไง
ขี่มา แม่นม่านบอน้ำหนามาคันหนึ่ง ไก่ไม่ได้ไปสั่นข้าวหนึ่งต้มข้างหน้าไปตามอีกขั้นนั้นขั้นแรกตามข้างหน้าเขาก็เลยชะลอว่าอย่าไปเหยียบเขา ได้ไปตามเขาสวัสดีครับได้ไปตามเขาบันเนียน กัดเก่งกันแต่ละมาอีกครั้งหนึ่งมาตามห้อง มาตามปื้มแล้วก็ปีน
ไป
ส้น
โอ้ ไปประกันเนาะ
เนียนตอนแรกเขาอยู่ข้างแปด
ครับ
ออกมาตะวันดอนแย่ละ
แล้ว
ก่อนไหนว่าไปยังโอ้คุณพระรักษาบุญรักษา
หัวต่อบ้านนี่ต่ำกวางมุดมุดได้มองนี่ พาเรากวางมาต่ำที่ต่ำชุดเลี้ยว เพราะว่าเดียน เดียนนี่ละ มองเก้าเลย ที่สองเทือเลย
ถามว่าตรงที่ชลบุรีเจอบอกปุ๊บ เจอที่สองอีกเห็นพ่อกันเลย อันนี้ก็เพิ่งซ่อมเพิ่งออกจากศูนย์ได้เดือนเดียว
เดือนเดียว
โอ้ยฝาก
กวางแลนมาต่ำเมื่อเนี่ยแลนต่ำปึ้งมุนเบิด
โอ้ขั้นนี้บ่ขั้นกวาง
เนี่ยทั้งหมดนี่แหละ ข้างบนเลยขี่ไปเลย สามคนแม่ไอ้ มันเป็นเก่งมอไซค์แบบหมอบแม่หมอบป้าแม่
หนีตำรวจ
ที่ไปไกลมันเนี่ยชะลอชะลอชะลอปึ้ง ชะลอยันเหยียบข้างหน้าชะลอไปปากกันขี่มาน้ำปุ่น
ตอน
ต่ำกว่านี้
ตอนว่าได้ต่ำตัวก็ว่ายื่นมาจะไปไกลมั้ง
เมียพากันเสือระบาดระวังเด้อไก่มัน
เห็นเขาที่เป็นแจ้งมาเลยมั้ง
เนี่ยไปไกลมันเด้อปึ๊บ ป้าง น้ำเอกขั้นหนึ่งปึ้ง โฟ้งมาคุณมันเนี่ย นอนกรอบไก่อยู่
ถ้าเมื่อตำแหน่งให้น้องหยุดลงไหลพอดี มันก็เลยบ่ทันได้ฮู้เรื่องเล่าฮู้แต่ว่าไอ้ เปิดขึ้นมากำลังเห็นเอาคือเพียงสั่นว่าอยู่แถวรังสิตพุ่นน่ะอ้ายไปเขียนอยู่ในไหลอยู่นั่นว่าอยู่หม้องไหนซั่นดอก
ว่าเดี๋ยวเบิ่งว่าค่าตะเบาเหมือนกัน
อ่า สรุปว่าบัดนี้จับขั้นหมดคือคนหนึ่งคือเกี่ยว
อยู่ในเหตุการณ์ต่ำคือเขาหนักขั้นหนึ่งแต่ว่าขั้นนั้นคือขั้นคุณสามคนเจ็บสาม
ต่ำของมันเนี่ยเขา
ต่ำเขาคู่ละขั้นเลย
มันมาเป็นขบวนของเขาเราก็ติ
เป็นขบวนแซงกันไปแซงกันไปกันไปมันแซงแซงไป มันหนีดานมาอีกฝั่งหนึ่ง
วันนี้มื้ออื่นมีงานบ่
ชลบุรี
มีครับชลบุรี
หนองคาย แล้วโอ้ยไอ้น้อง หารถอยู่
ชลบุรีหนองคาย
พรุ่งนี้ชลบุรีเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนกลางคืนเราไปหนองคาย
อ๋อวันชลบุรี
มันคือชลบุรีแล้วก็มืดไปขึ้นหลวงคาย
เอา ปากเคาะมาเด้อคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่จัว
คนบ่เป็นหยังเฮาก็ถือว่าบุญรักษาคุณพารักษาแล้วล่ะแม่นแม่นแม่น
ห้องมาต่ำอะไรขึ้นสู่
คนดีตกน้ำอะไรตกไฟบ่ใหม่ดอก
27 ธันวา 27 ธันวาของต่ำ
เทวดาเพิ่นเห็นอยู่ลูกเทวดาเพิ่นเห็นคนดีคนดี คนดีตกน้ำอะไรตกไฟบ่ใหม่
อันนี้แหละกำลังปิดกล่องมันแล้ววันนี้
แม่นแม่นปิดกล่องแล้วกำลังเลี้ยงฉลองกัน แต่โคกโคกคนแยกกันมากเขาที่ไปกินหมองนึงอีก
ว่า
เมื่อกี้ได้ท่วงกันมานั่นก็ว่าอันนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นว่าถือเที่ยวมาอยู่ไส
เต็มลั่นเสียตัวนี่
อยู่นั่นคือห้วยห้วยไปหาน้องนี่ต้องไปให้กำลังใจน้องชายนี่แต่ดอกมวย เขากำลังมวนนี่แหละไอ เอามวนเด่นอยู่นี่เด้อแต่ดอกเดี๋ยวสิไปให้กำลังใจน้องมันเด้อแต่ดอกโอ้ย
มาเจ็บข้างหลังแล้วหากัน ภาพเก่าหมองเก่า ชุดเก่าเลย
ตัวนางอยู่เห็นบ่ตัวนาง
นั่งเบิ้งเลยช่วงที่ว่าอู้ไอ้สันมันแค่ที่วะ เห็นด้วยอาการแล้วมันคล่องคือไปอยู่พอดี
คนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่เทวดาเพิ่นเห็น ปลอดภัยปลอดภัยมาเร็ว
เร็วก็อันนี้กับพี่โจละมาเร็วไหม
ผู้ใดขับรถ
นะตัวเดียวอันมี
โอ้ ถือว่ามาเร็วบ่ปานไหน
บ่ปานไหนครับ
เราชะลอชะลอได้แล้ว
ใช่
ผมชะลอตอนที่มันแข่งกันมาแล้วผมก็ขับต่ำกว่า100แล้วตอนนั้นนะ แต่วันนี้มันก็เลย ชนเกินมา
ขาดมันคือเกิดดวง แนวเฮาเนาะเดินทางซุมื้อแม่นบ่เอาวงตรงรถแม่นบ่ล่ะ มันสุ่มเสี่ยงต่อ ว่าถ้าเฮาปลอดภัยโอ้ขึ้นมารักษาแล้ว เบิดจักชีวิตล่ะอยู่ทั้งรถเฮาเนาะ
ห้าหก
หกกับโจ
ปลอดภัยอยู่ค่ะ
รวดหนึ่ง
บุญรักษาบุญรักษาเฮา ฝากเถาะ
ฟาดดูให้
เพิ่นมาให้เป็นหยังดอกเพิ่นมาให้เป็นหยังดอก
อันนี้รอบสองเลยเดี๋ยวมาหัน ถ้าในพ่อ2 อาทิตย์กับกวางเนี่ยค่ะ
แล้วเอ๊ะขั้นนี้ เพิ่นเปลี่ยนหรือว่า
อันนี้มาคือแล้วกัน
ใช้เปลี่ยนแล้วแหละ
คิดอีกมุมหนึงของเทือแสดงว่าเขาเตือนเขาแล้ว เพิ่นเตือนนี่ ทางนั้นก็สร้างไม่บนรถเนาะ นั่นล่ะนั่นล่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
หาเงินก่อน
เปลี่ยนมา
หาเงินจะปีก่อน
นั่นล่ะเอาสู่ต่อไปแฟนคลับเพิ่นเมืองอยู่ดอก FC พี่น้องเขาเพิ่นเมืองอยู่เพิ่นกำลังใจหลายอยู่
ถัดไปอันนี้มัน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ต่ำแห้ง
ถ่ายรูปกับพี่ชวนเลย
เห็นว่ามันต่ำแห้งเลยนอกจากกองไทยแล้วก็มีงานบัตรดอนใหญ่ซึ่งอยู่ โซนเดียวกันนะ
ถ่าย
ออก
ออกจากอ้ายมา
ปิดกล้องพอดีวันนี้
แมนแมนปิดกล้องพอดีแฮงบอกเมื่อคืนยังเขียนหาอยู่น้องเอ้ยสนดอกมื้อนี้เฮาเป็นมื้อสุดท้ายเลยสนดอก มื้อ
มือไม้อะไรเด้อ มือไหนกับฟ้าวมากมาสั่น
นั่นแล้ว
อันนี้จะมาอีกก็ได้อยู่โดนเลยปะนี่
แมนแมนแมน อย่าให้ได้ยินเห็นคอมเมนต์ว่าอุ้ยหนุ่มโจมาหาแสงเลยยังอย่าให้มีเด้ออันนี้คือตั้งใจมาให้กำลังใจน้องไส้
เพราะวันนี้ก็ไปทำงานให้พี่โจมาด้วยแหละวันนี้นะ
แมนแมนเครื่องน้องก็ออกจาก ของไทยมา
บาง6 โมงนี่
นั่นแล้วปิดกล่องกับว่าง2-3 ทุ่มมันแล้วน้องเรียนเสร็จประมาณ6 โมงเนาะแม่นบ่
เลิก6 โมง
บ่แม่น6 โมงนี่คือออกจากของไทย
แมนครับ
วันนี้ก็เลยมาเล่นอยู่วัดดอนใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
ถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนออกบ้านเนี่ย
มารักษาบุญรักษา ก็เป็นยังดอก ตรงนี้ตำรวจก็มีแต่คนบ้านเฮามาจอดลงมาก็ต้องรู้จักกัน
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะของท้ายไปเลย
ไอ้สิกลับขึ้นไปของไทยล่ะเอาปลอดภัยทุกคนเลยล่ะมาเด้อคนเอ้ยทุกคน
ครับ
ปลอดภัยน้ำกันน้ำกันบ่ไปยังดอกเทวดาเพิ่นเมืองเพิ่นแย่งอยู่ดอก